เพิ่นก็ดูแลดีเนาะจ้ะก็ดีใจที่ว่าเพิ่นมีโครงการนี้ให้เฮาก็ ก็ภูมิใจที่ลูกเฮาจะได้รักษาหายแล้วก็ปกติเหมือนคนอื่นเขา ปกติพอมีแต่ซบเป็นซบแดงเฉยๆบ่ได้มีอิหยังแล้วก็กินนมปกติดีแล้วก็ร่างกายก็แข็งแรงดี แพทย์หมอเพิ่นก็ดูแลดีใส่ใจดีจ้ะ โอ้ก็ขอให้ทุกคนเนาะที่ว่าเจอปัญหาตัวนี้ก็ให้มาโครงการถ้ามีโอกาสก็ให้มารักษา ลูกจะได้สมบูรณ์เหมือนคนอื่นเขา
ช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ
แล้วเรื่องพัฒนาการของน้องล่ะคะ
ดีขึ้นค่ะ ไปทำเพดานโหว่อยู่ที่ขอนแก่นนะคะเขาเลย บอกให้ไปหา เขาทำเรื่องให้ค่ะ หนูไป ขอนแก่นปีกว่าๆค่ะ ค่อยรู้ว่าน้องเป็นเพดานโหว่ไปทำเพดานเย็บเพดานเขาค่อยเล่นเรื่องให้ค่ะ ดีมากเลยค่ะ แล้ว ให้ชวนเพื่อนไปอะค่ะ ให้ไปรักษาค่ะ
เข้าโครงการนี้มาแปดปีแล้วครับก็ดีใจที่ได้เข้าโครงการนี้นะครับเพราะว่าพัฒนาการน้องก็ดีขึ้นเยอะถ้าไม่มีโครงการนี้น้องคงไม่ดีขนาดนี้พอได้เย็บเพดานปุ๊บก็ดีขึ้นเยอะ ป่วยน้อยลงเวลาเราไปแล้วเราไม่มีค่าเดินทางติดต่อขอค่าเดินทางกับทางมูลนิธิมูลนิธิก็ช่วยเหลือค่าเดินทางมาได้
ในนามประธานกรรมการมูลนิธิตะวันฉายต้องขอบพระคุณ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมุกดาหารนะครับทีมโรงพยาบาลทุกท่านแล้วก็ทีมงานสาธารณสุขจังหวัดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแล้วก็เหล่ากาชาดนะครับโรงพยาบาลเป็นโครงการที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับเราก็ตั้งใจทำโครงการเนี้ยเฉลิมพระเกียรติในหลวงท่านรัชกาลที่สิบท่านนะ ท่านครบเจ็ดสิบสองพรรษาดำเนินการมาหนึ่งปีก็สิ้นสุด เดือนกรกฎาคมนี้พอดีนะครับในในหนึ่งปีนี้เราก็ตั้งใจว่าเราจะสร้างรอยยิ้มให้ได้เจ็ดสิบสองรอยยิ้ม ในของพื้นที่ก็คือ จังหวัดมุกดาหารจังหวัดใกล้เคียงและประเทศใกล้เคียงโดยเฉพาะสปป.ลาวนะครับก็เราก็ได้การดูแลคนไข้ครบเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองรายซึ่งเป็นทั้งการผ่าตัดแล้วก็การดูแลแบบเราเรียกว่า comprehensive care แบบครอบคลุมที่นอกจากการดูแลเนี่ยเราก็ดูแลด้านอื่นๆด้วยนะครับที่ที่ทำให้เกิดความสมบูรณ์แบบของเด็กตั้งแต่ มีความพิการอาจจะเป็นปากแหว่งเพดานโหว่ธรรมดาทางใบหน้าศีรษะหรือเป็นกลุ่มอาการต่างๆเด็กพวกนี้ได้รับการดูแลโดยมูลนิธิตะวันฉายมาต่อเนื่องนะครับแล้วก็มาถึงปี เฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะเราก็รวมทั้งการผ่าตัดด้วยก็ได้ครบเจ็ดสิบสองราย อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มูลนิธิตะวันฉายเราเราก็เป็นถือว่าเราดีใจที่เราเป็นผู้ที่ประสานแล้วทำให้เกิด ระบบที่ดีเกิดขึ้นในจังหวัดมุกดาหารในเขตของพื้นที่นี้ เพราะว่าต่อไปมุกดาหารก็จะสามารถ เอ่อเป็น กลุ่มโรคกลุ่มนี้แล้วก็สามารถประยุกต์การดูแลครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารเองนะครับเพราะว่าเด็กคนไข้ปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยพอเกิดมาเนี่ยเราแต่ละช่วงเราดูแลเด็ก จนกระทั่งเป็นผู้ใหญ่บางบางท่านเรียนจบแล้วทำงานแล้วมีครอบครัวมีลูกหลานที่เป็นปกติเยอะแยะมากมายแล้วทุกคนก็กลับมาเพราะมูลนิธิตะวันฉายเราได้ดูแลกลุ่มพวกนี้เกือบสี่สิบปีแล้วนะครับเพราะตรงนี้เราก็มีประสบการณ์มาเล่าและแลกเปลี่ยนนะครับก็ในผมในนามของประธานกรรมการมูลนิธิตะวันฉายและทีมงานทุกท่านนะครับดีใจและเป็นเกียรติที่ได้ถวายโครงการนี้ให้กับในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีๆกับพื้นที่ตรงนี้แล้วก็จะดีๆกับประชากรของประเทศไทยทั้งที่จะเกิดมาแล้วก็มีชีวิตอยู่ประเทศไทยต่อไปอนาคตแล้วก็สร้าง การดำเนินงานที่เป็นเครือข่ายพันธมิตรเป็นองค์กรในเขตพื้นที่ทำด้วยกันแล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศข้างเคียงด้วยครับดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ครับ